สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ โอ้บรรยากาศ บรรยากาศสวยมากนะฮะ นี่ที่สวนหย่อมนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปอัปเดตนะครับ ต้นไม้ที่เอามาจากกกอกนะครับผม ต้นไม้ที่เอามาจากกกอกนะครับ จะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับผม ต้นไม้มงคลเนาะ ต้นนพคุณเนาะ นพคุณ ทีมงานก็ทีมงานช่างใหญ่นะฮะ ก็ได้ทำการเอาลงดินเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะ นี่นะครับ ต้นกลางเนาะ ตอนนี้อยู่กลางนะครับผม เราดูการเจริญเติบโตนะครับ ตอนนี้ต้นขอบนะ ทั้งหมดสามต้น สวยงามนะครับผม จะอยู่ตรงด้านริมนะครับ ริมแถวร้านลุงจิมมี่นะครับ นี่แนว แนวขอบ แนวขอบ อัปเดตนะครับ สวนหย่อมนะฮะ สวยงามนะฮะ นี่ต้นไม้หลายๆพันนะฮะ ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ประดับไม้เมืองหนาวโอ้สีแดงสวยมากนะครับ เดี๋ยวไปดูสีแดง อากาศดีนะครับ วันนี้อากาศดีมากนี่ครับ อัปเดตล่าสุด นี่จะเห็นปูนะ ปูผ่านศาลานะครับ สวยงามนะครับเนี่ย หญ้าเขียวๆนะครับจะ ดูแล้วแบบ สบายตานะครับสบายตา ประมาณนี้นะครับอัปเดตสดๆเรียวๆนะฮะที่วังปู่ปาริจิต กับบรรยากาศเย็นๆนะครับฝนตกแต่เช้านะครับฝนตกแต่เช้านี่ น้ำ น้ำค้างนะบนใบไม้นะ ส่วนศาลาสีทองนะก็อยู่ตรงนี้ร่มนะมันเป็นร่มอยู่แล้วนะ เป็นร่มเงาอยู่แล้วก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายก็จะมีสามหลังนะ หนึ่งสองสาม ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะโล่งไปนะตรงนี้ นี่ฮะ ดูบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศ สวยๆนะครับ ที่สวนนะฮะสวน ส่วนต้นไม้ต้นที่เอามาลงใหม่นะครับก็รอดูการเจริญเติบโตนะครับ อัปเดต เดี๋ยว YouTube ที่อยู่นาเนาะทุกวันก็จะอัปเดต ให้ดูสดๆ นี่ครับก็เป็นการปรับภูมิทัศน์นะ สำหรับ ทีมงานช่างใหญ่เนาะปรับภูมิทัศน์ด้านหน้าลานองค์ปู่ก็หลายอย่างนะหลายอย่าง ก็สวยงามนะสวยงามแล้วก็สะดวกนะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เดินทางมากราบไหว้องค์ปู่เนาะก็จะมีที่พักพิงเพิ่มขึ้นนะครับ
พี่ยูโรที่นาเสือ
หลบแดดหลบฝนได้นะฮะ
เป็นพี่ยูโรนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่
โอ้มาแล้วนะครับทีมงานเรา
นะคะเวลา เอฟ ซี
เดินเก็บรีวิวนะฮะรีวิวพื้นที่สถานที่ให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกันนะ
ไม้แล้วก็มีร่มมา แล้วเวลามีนางรำรำก็จะได้แบบว่า นั่งดูนางรำไปในตัวเลยนะคะ ดูสวยงามนะคะสามเขาเรียกสามหลังใช่ไหม ส่วนศาลาอันนี้อีกหนึ่งก็จะอยู่ในสวนหย่อมนะคะ
อ้าวจ่าเอ็มมาถึงเมื่อไรสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแอดเสือครับโอ้โหแอดเสือ
จะเอ็มมาตอนไหน
มาเมื่อคืนครับมาถึงเมื่อคืน
อ๋อเมื่อคืน
พี่รอม รู้ไหมว่าเมื่อคืนที่เสือออกไปซื้อหมูกระทะไปเพิ่มน่ะ
ทำไมอ่ะ
นึกถึงเขาไง
อ๋อถ้าเกิดเขามาแล้วจะไม่พอกิน
อืม
เออ
ก็เลยไปซื้อมาเมื่อ
แล้วมาถึง
โหของ
จ่าเอ็ม
กี่ทุ่ม
ชอบเลย
มาถึงกี่ทุ่ม
ประมาณเกือบสี่ทุ่มครับ เพราะว่าเคลียร์งาน เคลียร์งานทีแรกกะจะมาพรุ่งนี้นะ
อ๋อ
งานเยอะ
งานเยอะ
ก็เลยเคลียร์ให้เสร็จก็
อ๋อ
ตัดสินใจเดินทางมาเมื่อคืน
ครับ
เอฟซี ก็ถามว่าจ่าเอ็มไม่มาเหรออะไร
ก็ มันก็ดึกมา
เออ
ประมาณนั้น
ค่ำเนาะ
นั่นแหละ เอฟ ซี หลายคนก็ถามหา เพราะว่าทุกคืนวันศุกร์จ่าเอ็มจะมาไง
ครับ
อืม
ก็มาถึงประมาณสี่ทุ่ม
อืมไม่ทันรู้สึกว่าสามทุ่มเราเลิก
สี่ทุ่มนิดๆ ใช่ครับมาเงียบแล้ว
<laughs>
ก็มา
เขาเลิกแล้วไง
ใช่ครับ
อืม
เลยไม่รู้จ่าเอ็ม
ก็ยินดีกับพี่เสือเนาะ
ครับ
ยินดีกับพี่เสือนะผม
ครับ
ก็เห็นดูทางไลฟ์สดอยู่ ดูคลิปดูไลฟ์สดอยู่
อืม อืม มีโต๊ะ วี ไอ พี ด้วยนะ
มีโต๊ะเวพีสาม
นั่งกับพื้น
อยู่สามคนโต๊ะนั้นน่ะ
เออ โอ้ได้บรรยากาศนะ ได้บรรยากาศมาก
แล้วก็ เอฟ ซี ก็ชอบด้วยนะ เมื่อคืนเขาก็บอก
อืม
โอ้ ดีจังเลย เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้น
อบอุ่นอบอุ่น
ภาพเก่าๆกลับมาอะไรประมาณนั้น
อืมมันมันคึกคักนะ
อืม ครับ
คึกคัก
นะ ถึงว่าจำนวนคนจะน้อยลง แต่ว่าความอบอุ่นคึกคักก็ยังเหมือนเดิมเนาะพี่รอ
ใช่ครับผม
ใช่
อืม อ่ะ ถามก่อนเลย มาถึงแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลง
ตรงนี้โล่งเลย
อึ้งอึ้งเลย
เออ รู้สึกยังไงบ้าง อ่ะ ถามก่อน
ก็รู้สึกดีใจนะ
ครับ
ถือถือว่าเป็นการปรับภูมิทัศน์ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่นะครับ
อืม
ปรับภูมิทัศน์ เพราะว่า
ครับ
จัดได้ลงตัวเนาะ
ใช่การย้ายศาลา ก็เป็นผลดีต่อ เอฟ ซี ด้วยที่มากราบไหว้องค์ปู่นะครับ
ครับ
ก็จะมีที่พักพิงมีที่อยู่เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเป็นเต็นท์มันก็ไม่ถาวรเท่าไหร่เนาะ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นลมเป็นฝนมามันก็จะโยกเยกโยกเยก
อืม แล้วก็เต็นท์มันก็จะเสื่อม
ใช่ครับใช่
ไปตามกาลเวลานะคุณผู้ชม
ครับ โดนแดดโดนอะไรเนาะ
อืม
ก็มาเห็นโอ้โหเห็นทีแรกเห็นแต่ในคลิปนะตอนนี้เห็น
มันจะเออ เวลาเห็นในคลิปก็อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบนึงอีกแบบนึง
เออพอมาเห็นของจริงก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
มาเห็น มาเห็นของจริงมันก็จะมันมันนึกภาพออกอะนึกภาพออกเป็นวันจริงโอ้สวยมาก
อืม
แล้วเมื่อเช้าก็มี เอฟ ซี มาก็เห็นมานั่งเนาะ
อืม แล้ว เอฟ ซี มาถึงก็ไม่ได้นั่ง
ใช่ครับ ก็นั่งชมปู่ไหว้ปู่อันนี้อากาศดีด้วยวันนี้
ไม่ร้อนนะ
จะบอกว่า
อืม
เมื่อวานที่ตัดสินใจทำกันแต่เมื่อวานน่ะพอดีเลยนะ
อืม พอดีว่า
หนึ่ง <coughs> หนึ่งเอ่ออะไรนะ
วันพฤหัส
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดเดี๋ยว คือวันนี้ฝนตกไงถ้าเกิดไม่ทำเมื่อวานนี้ เครื่องเสียงที่ย้าย
อ๋อ
ก็จะต้องถูกฝนใช่ไหม
อืม
อืม
ตัดสินใจกันเมื่อวานเลยใช่ไหม
ทุกอย่างก็ก็ ก็คือพอดีเลย
อืม
คือไม่ต้องโดนฝนไง
ครับ
นั่นแหละเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าลงตัวได้เวลาพอเหมาะพอควรพอเจาะ
ครับ
สวยมากสวยมาก
แล้วเห็นบอกว่าเมื่อตอนวันพฤหัสน่ะมีพายุเข้าแล้วก็ลมแรงใช่ไหม
ใช่ไหมพี่ล้อม
ใช่ ใช่เพราะว่า
อ
พี่ล้อม
วันนั้น
ืมอืม
อยู่
ตอนนั้น ตอนนั้นเรารำกัน ตอนรำอะพี่เห็นแล้วพายุอะไรเนี่ยลมบ้าหมูตรงถนน
อ๋อลมที่มัน
หมุน
อืม
หมุนอย่างเงี้ยนะ
หมุนหมุนหมุน
ลมหัวกุดลมหัวกุด
สูงขึ้นไป
ลมเออเขาเรียกลมหัวกุด
แล้วก็
<coughs> ลมหัวกุด
พอมาพี่ก็มานั่งตรงศาลา ได้ยินเสียง เอ้า ตรงบ้านลุงไอ้นั้นน่ะกันศาสตร์อะมันตีขึ้นไปไง
อ่า
กันศาสตร์
ตรงบน
ลมลมลม
กันศาสตร์ตีขึ้นไปบน
เห็นไหม
โอ้โหตีขึ้นเลยนะ
อ๋อ
มันตีขึ้นไปอยู่ข้างบน
แปลว่าลมแรงมากเนาะ
แล้วคราวนี้พอสักเดี๋ยวปุ๊บ
โอ้โห
<coughs> เอฟ ซี ที่เข้ามาให้เรารำมันมีเขามีผู้ชายด้วยใช่ไหม
ครับ
ลมตีตรงเนี้ย พอมันตีขึ้นไปปุ๊บเสาที่มันค้ำอยู่มันก็หล่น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 ล้ม
เสาเต็นท์เหรอ
เสาเต็นท์เสาเต็นท์
อ๋อมันมันมันไอ้นี่เองเหรอมันโยกแล้วมันก็พลุบลงไปอ๋อ
หลุด หลุด ใช่หลุดดังเคร่งเคร่งเคร่ง พี่ก็เลยหันมาอ้าว ก็เลยมีลุงว่างอยู่ตรงนั้นพี่อยู่ในชุดลำนั่นแหละ
อืม อืม
<laughs> พี่ก็เลยมาช่วยเขามาช่วยเขาจับตรงนี้
ครับ
ถ้าไม่งั้นนะลมตีพังหมดเลย
อืม
แต่ดีแล้วที่เขาช่วยก็ มีผู้ชายสองสามคนก็เขาก็ช่วยอย่างเต็มที่ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย
อืม
นั่นแหละ
คือวันนั้นอ่ะผู้ชายไม่อยู่เลย
วันนั้นลุงก็ไม่อยู่
ไปไปขุดต้นชะแมบ
กกอก
ใช่ใช่ไปกกอกกันไปกกอกกัน
ทองนี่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 ที่ อ่าที่เราย้ายมาปลูกจากบ้านไร่ภูหลวง
เหลือแต่สว <laughs> เหลือแต่สววันนั้นน่ะ
เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมลงตัว
ใช่
ลงตัวเลยนะ
ในการเก็บเต็นท์นะฮะ
เก็บเต็นท์ปุ๊บ ก็มีศาลามาตั้งเลย
และการขนย้ายครั้งนี้ ต้องขอบคุณใครเสือ
ขาดไม่ได้เลยผู้ใหญ่ปานบ้านสรศรี
ถูกต้องแล้วก็ชาวบ้านสรศรี
น่ารักมากเลยนะฮะนำลูก
อืม
ใช่
บ้านมานะฮะ
มาช่วยเนาะ
พอพอขอความช่วยเหลือหรือบอกไปนะเขาก็จะมาเนาะ
อืม ไม่เคยขาดไม่เคยพลาด
ใช่
คือทุกครั้งที่ขอความร่วมมือเรื่องอะไรไปนะผู้ใหญ่ปานน่ารักจริงๆ
แล้วก็ลงตัวพอดีเลย นี่แหละนะคะ ก็เรามีเพื่อนบ้านดีๆ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านของจำปาดงนะคะของจำปาดง
ครับ
แล้วก็หมู่บ้านสรศรี
สรศรี ห้วยน้ำเที่ยง
ใช่ห้วยน้ำเที่ยงถ้าเรามีอะไรบอกไปก็
ที่ใกล้ๆนะฮะ
ทุกอย่างก็จะมาช่วยกันแล้วมีอะไรก็จะบอกถึงกันมีงานอะไรก็จะบอก
ประมาณนี้นะบรรยากาศ ยินดีกับพี่เสือนะฮะ ยินดีกับพี่เสือ
เดี๋ยวจะไปดูต้น
เรียกต้นนพคุณไหม
ฮะ
ทองนพเก้า
อ้าวเหรอ ห้องนพเก้า
นพคุณก็ได้นพเก้าก็ได้
อ๋อ หลายชื่อเนาะ
ได้หมดเลย
หลายชื่อ หลายชื่อ
มันมีหลายชื่อ
ครับผม สวัสดีครับ